ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับวิดีโอเหมี่ยวปันติวซ่านะคะวันนี้เราก็จะมาสอนทำเตียง ที่ห่มแบบเวลานอนแล้วก็จะห่มได้นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ทำเป็นเรื่อง
อย่างแรกก็ต้องวางอันนี้ก่อนนะคะ
เขาเห็นว่าเขาทำ
วางเตียงกันนะคะวางเตียงก่อนนะ ก็ทุบหนึ่งบล็อกค่ะ ทุบข้างหลังอีกหนึ่งบล็อกนะ อุปกรณ์ก็จะมี เตียง มีรถไฟ มีรางรถไฟ แล้วก็มีบล็อกนะคะ ที่เป็นครึ่งบล็อก แล้วก็มีบล็อกไว้ปิดนะคะ ก็เอาบล็อกครึ่งบล็อกมาวางตรงนี้นะคะ แล้วก็วาง
เฮ้ยเจ๋วเนี่ย
บล็อกหญ้านี้ลงไปนะคะ แล้วเราก็เอาบล็อกอะไรก็ได้นะมาวางตรงนี้ ก็วางรางรถไฟ วางอันนี้ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็กระโดดวางอันนี้นะคะ
อะไรเนี่ยเขาแปลว่า
วางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดันเข้าไป
คือ
เอ้าอันนี้ไม่ได้นะคะ คือว่าไม่สำเร็จ เดี๋ยวเราจะไปทำอีกอันนึงให้ ดู แบบเมื่อกี้ทำแบบทดลองนะคะ อันนี้คือแบบอาจจะมั่วนิดนึง ตอนนี้ก็เร็วนิดนึงนะ ทุบไปค่ะ
เฮ้ยมันแจ๋วว่ะ
ทุบอันนี้ วางอันนี้นะคะ
ตอนนี้ก็เปิดไฟ
เตียงอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ว่าถ้าแบบจะไม่ดีก็วางอันนี้เพิ่ม
อุ้ย
ก็จะวางอันนี้นะคะ
ดีมากเลยน้องๆ โอ้เขามีอาหารให้ด้วยนะ อันนี้เป็นที่เก็บของ
นี่ก็ดีมากๆเลยนะ ก็ทุบรางออก
วันนี้คือที่เก็บสมบัติ
ทุบออกนะคะ
แบบไม่มีใครรู้มีแต่พี่รู้
ก็แกล้งหลอกเพื่อนก็ได้นะ
ไม่ให้ใครรู้เลย
เอ้าทำไมไม่ได้ คือว่าเราต้องทำแบบนั้นก่อน เพราะเนี่ย
มัน
วางแบบยาวไปเลยก็ได้ เมื่อกี้ได้ก็วางยาวเลยนะคะ
เขาถามว่าจะเปิดไฟหรือไม่เปิด
ไม่สำเร็จนะคะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ
อ๋อคือประตู
นี่นะคะก็ได้แล้วก็แบบ
เดี๋ยวนะ
เป็นการหลอกเพื่อนได้นะว่า อันเนี้ย ตอนเช้านี่เรานอนได้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะ ก็
อ้าวก็เปิดถูกได้ไง
ตอนนี้มันไม่มีรางรถไฟ
รอบธรรมดา
ก็แบบเราก็จะนอนได้อะเนี่ย
เขาบอกว่าเป็น
ก็อยู่วันนี้ก็นอนได้นะคะ
โชว์เป็นที่
แบบมันก็จะห่มผ้าห่มให้เราด้วยนะ
อ๋อนี่เขาบอกว่ามีที่แบบ
แต่ว่าอันนี้เราเล่นแบบ เห็นตัวเองไม่ได้นะคะ
ก็เป็นทองอะไรอย่างนี้
เมื่อกี้อาจจะดูคร่าวๆ เดี๋ยวเมื่อกี้อาจจะดูไม่ทันกันเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยนะคะ
อ๋อนี่เขา ไฟ
อันต่อไปก็เหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้คือว่าที่สร้างเตียงสองชั้นไป มาดูอันเดิม อันนั้นนะ
การอำเภอแบบ
นี่ค่ะ ก็สร้างนะคะ เป็นเตียงอันนี้ค่ะ อันนี้พี่สร้างแบบเดิมนะให้ดูใหม่อะ เพราะว่าเมื่อกี้
บอกว่า
บางคนก็อาจจะดูไม่ทันนะคะ
ถังน้ำ
ก็อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะ
กันไปแล้วหนึ่ง ไม่ตอนนี้ตกน้ำมืดแล้วด้วยต้องไปนอนก่อนนะ
ก็วางอันนี้เข้าไปค่ะ วางไปสองชั้นแบบนี้นะคะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ
ตกหนัก
ลางไปเข้าเตียงแบบนี้นะคะ
ต้องนอนเดี๋ยวเราไปก็นอน
ให้แบบเข้าสนิทลงไปเลยนะ ทุบก็ทุบยากหน่อยนะอันนี้
นี่ประตูเปิดแล้วอ๋อ
นี่ก็ได้แล้วค่ะ เตียงสำหรับหลอกเพื่อนนะคะ ว่าตอนนี้เรานอนได้แล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กับการสร้างนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ
มากเลย
ถ้าใครอยากดูคลิปอื่นๆอีกนะคะ ก็ กดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ของพี่นะคะ อันนี้บางวันพี่ก็มาถ่าย บางวันพี่เหมียวก็จะมาถ่าย ก็ผัดกันไปถ่าย แต่ว่าเมื่อวานพี่เหมียวถ่าย วันนี้พี่ก็เลยมาถ่ายนะคะ ไม่แน่พรุ่งนี้พี่เหมียวอาจจะมาถ่ายก็ได้หรือไม่ก็พี่นะคะ เป็นบางวันค่ะ แล้วก็สลับกันไปนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ติดตามกันด้วยนะ